ຄອບຄົວອັກຄະໄຊສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າຂະມູນອັກຄະໄຊຄົນເກົ່າคนเดิม เพิ่มเติมกับป้าส้มสวนนั่งมอนอีกมื้อนี้ วันผัก เบิ่งผักความมันงามท่านผู้ชม ตอบแสงปานนี้ยังงามบ่งาม โอ้โธ่ พิลึกหลายพิลึกหลาย แต่อันนี้เอาออกใหม่ได้ไง เอาออกจากมือเลยนี่ สองมือแล้ววะ งามแท้งามบาทำส้มเบิ่งไหม ความมันงามโอ้เธอ มันตอบแสงคือเลยสีอย่างมาทางนี้ ส้มความงามไปนำการโป้โทพี่เลือกลาย พี่เลือกลายพี่เลือกลาย เฮ้ บ่ตอบแสงนะท่านผู้ชม พี่ลึกเนาะงวดนี้เนาะพี่ลึกหลาย ยังบ่ทันมาได้หาแม่นบ่ ฮ่า กระเป๋าหนักเลยเพิ่นเนาะ ถามว่านางมอนคือบ่เห็นมาเพิ่นว่าโอ้ยบ่มีคนนั่นอิหยังวะ บ่มีคนหดสวนเพิ่นว่าซะดิ บ่มีคนหดสวนแล้วนั่นไปแห่นั่นซะวะ ไปเฮ็ดอิหยังโตเฮ็ดอิหยังเกาะ เฮ็ดบะเฮ็ดบิวะอิหยัง
ไปอันนั้น อ๋อบุญก็เออไปแห่บุญกฐิน
แห่บุญกฐินท่านผู้ชมน้องมอนพูด <laughs> อยู่คนละฟาก พอไปทางนั้นมันเหลื่อมตาท่านผู้ชมก็เลยมาทางนี้ กำลังหดสวนอยู่เด้ ลงลายในงวดนี้ลงพิลึกพิลำเนาะ จำตับเลยผู้ ท่านผู้ชม ฮะ เออ วะ พอเธอบอกอยากเป็นวินเพราะวะ
เด้อไอ้บางทีอยู่นำเด้อ
ฮะ
บางทีเห็นสวยนะ แล้ว วันที่สามสิบเทศบาลผ้าห่ม
หวานลงตัวใดตัวพุ่นวะ โซนนั่นบ่ พอโหมงวดนี้ลงลายได้นี่นะ สามนาเลี่ยนกัน
ออกมาได้ใส่ออกมาได้ใส่เลย
ฮะ
มันบ่พอขายเนาะ
อันมันออกได้จังมือเลยจังอันนั้นของต้นเลยใส่ขี้ฝุ่นเลยเนาะใส่ขี้ไก่เลยเนาะ
เพราะว่าของเราเป็นไก่สด
ใส่อันนั้นว่าแล้วใส่ขี้ไก่ขั้นขั้นขี้ไก่บ่สดได้เฮ็ดจังได
โอ้ออกมาพับนี่เดี๋ยวจังใส่
ซ้ำนี่จังค่อยใส่แม่นบ่
อืมมันจะงาม ของเราเพิ่นออกมาซ้ำนี่ใส่ให้มันเปื่อย
วะ
มันบ่ได้
มันสดได้ของเจ้านะ
อืม
มันต้องใส่ก่อนเพื่อให้มันจางเนาะ
แล้วเพื่อหัวโพดพอมันจาง
อืม
มันเอาเบกัดซ่อมนะ
ขั้นนั้นขั้นขี้ไก่เม็ดได้เฮ็ดจังไดหมอน ตัวเป็นเม็ด ตัวอัดเม็ด ก็ใส่ได้คือกันบ่
ก็ได้ใส่พร้อมกันโดด
หากเฮ็ดเสียงห่างเนาะ
อ่า
เสียวซ่านทำเสียวซ่านได้ท่านผู้ชม
เนอะ
แต่ว่าเสียวซ่านเพิ่นนั้นใส่เพิ่นนั้น อันนั้น เพิ่นหว่านแล้วเพิ่นใส่เลย
ใส่เลยแหละมันไก่สด
เออ พวกอันพวกอันขี้ไก่ป่นขี้แก้วแล้วมันออกซ้ำนี่จะค่อยใส่เนาะ
ออกซ้ำนี่ต้องใส่
อืม
ออกซ้ำนี่ก็จะใส่ไก่ได้ก็จะมาใส่
แต่ว่า
อันปุ๋ย
เออ แต่ว่าโอกาสเปื่อยร้ายมันบ่
อันนี้
แบบนี้นะ
นี่สิได้เปื่อยบ่ได้เปื่อยเนาะ
อืมบ่เปื่อยนี่นะงามบ่งาม
แล้วก็ฟ้าใส่ปุ๋ย
แต่ว่าชำนาญขนาดหว่านท่านผู้ชมเบิ่งแม่ความถี่นะ
<laughs>
ซ้ำว่าเอาเม็ดเม็ดแทกเอา
นี่อันนี้
อืม อันนั้นผักกาดหน้าวะ
บ่กระซ่อม
ขาดซ้อมวะงามเนาะ
งาม
งามคัก กำลังฮดอยู่ท่านผู้ชมเด้
ฮดแล้วบ่ได้ไปงานนำเขาก็มานั่งฮดสวน
เออ หมู่ไปงานดองลาน สาวเพิ่นอยู่สวนเซย
ฮะ
บงพัวเพิ่นเตี้ยสารวัน
หัวคนตีสารวัน
อืม
ไปได้บ้านตีสารวันนั่น
ฮะ
ไปพอดได้บ่
พอแล้วเพิ่นแห่งเจ้าภาพเนาะ
ไปละ <laughs>
<laughs> กับน้องสาวเพิ่นวะแม่นไผ
อันอีเป่าเห็นไหม
สิแม่นที่บ่
อันอีใหญ่เห็นไหม
ดังโมโม่นะ
อันนั้นเซี่ยวกันนะนะ
เสียวะ เออเพิ่นไปนำกันแท้ๆอยู่
เขาขายผักซอยได้พอ
แนมหาอยู่ลูกแนมหาอยู่มอนคือบ่เห็น ว่าถามมันโอ้ย
สั่งไป
อัน
มัน
บ่มีคนหดสวนเพิ่นว่า เด็กน้อยก็มาพี่หมดซะเด้
เล็กน้อยไปพุ่นให้บักทิดอยู่มันก็บ่อยู่
<laughs>
ให้บักทิดอยู่ให้มันมันมาหดบ่
ย่างเปียงเปะเปียงเปะเปียงเปะอยู่ในอาทิตย์น่ะ
มัน มันมันมัน มันอหย่างก็ขึ้นอะนะ โรงเรียนฉบับมีอันนั้นถ้าอันอันนั้นนะทางอันนี้ยังบ่ได้ แล้วตก
สมพอถามว่าอาทิตย์ลูกเป็นอีหยังคือว่าย่างเปียงเปะมันตั้งเป็นเพิ่นว่า
ไม่
เพิ่นบ่ยอมบอกลูกอีกโอ้ย
เออ เด็ดตกตกแล้วมันเจ็บมันนี่นะกระดูกอันนึงสุดนี่นะ
เออย่างเป๊ะๆเป๊ะๆอยู่
เอาเอาค่อยไปก่อนก็ ในงงแงมงแงม
<laughs>
ไปบ่ได้แล้วลูกให้ลงโหดส่วนได้แม่สิไปบ่
บ่ว่าติเพิ่นแฮ่งอยากไปแล้วเนาะ
มื้อนี้คนบ่ลงสวนหลายเด้อลูก
เพิ่นเอาอันนั้นตี้คดอันนั้น เป็นหยังเกาะล่างตีนเคยเอานั่งลูกสาวหลา อีฟ้าวะอีหยัง ลูกบักปิกอีน้อย
อีน้อย เอออีตาล
เอออีตาล <laughs> ผู้หลาเด้
อืมแม่น
ว่าซั่น คนลงลายอยู่สมภารก็หมดแหล้วเนาะ
โอ้โหเนี่ย
เขากี้ตัดยังฮะ
โอ้โหโอ้สิแม่น
อ๋อสิย่างไปแหละสิย่างไปหาเขา
เออ เป็นกระซ่อม
นางมอนคนงาม
บ๊ายบายน้องมดแล้วเอากบเอาไปให้มัน
<laughs> แต่ว่ามันเหลื่อมเด้อฮะมันบังพี่ทางพี่
อืมบ่บ่เห็นซ้ำ
พี่โอ
เอฟ้
พี่งามนะ
เอฟท่าหู บ๊ายบายเด้ออันนี้นางมอนเด้อบ่ได้เฮ็ดอิหยังฮดสวนซื่อๆนางฮดอยู่นี่แหละ
<laughs> รถชวนซื่อๆ <laughs> เสี่ยวซ่านเสี่ยวซ่านได้ท่านผู้ชมเอ้ยอยากได้ข้อมูลแล้วมาถามเสี่ยวซ่านผู้นี้เรื่อง
ตอนแรกก็ยังมีงานที่สองนะหั่น
งานหยัง
เอาเงินบักเอฟก็สิมัดแขน
โอ้สะพอเห็นคนแซวๆอยู่หัน
แล้วมันนี่อันอีหยังก็เฮ็ดอีอึ้งอีอึ้งก็หั่นสิไปแต่งกินใส่บ้านมื้ออื่นนั่น
วะ
เอาลูกไผ่ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดซองเฮ็ดเอ้ยเลย
อึงเป็ดทางใด
เออ
เออ
บ่ได้เฮ็ดซองอีหยังเราหมด
เออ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  ลงไปเก็บผักทางลมก่อนท่านผู้ชม
เออไปอันนั้นเอาหลอกพักเขาเลยเด้อ
อืม ฮะ
เอาหลอกพักงามๆหั่นนะ
เออ
ใส่ผ้าบุ้งอันเป็นดกนะ
ตัวนี้เบี้ยยังอันนี้
หิวที่
ผักกาดคิ้ววะ
กับหิวฮ่องเต้
สลัดลูกแล้วซื้อเป็นซองเอามาหว่านรถบ่เกิดมอน
เอารับตัวไหน
ทั้งกรอบทั้งใบเอาไปหว่านหั่นทิศหนึ่งแล้วโบออก
ไปหันมาเอาน้ำเฮา
ตัว ตัวเป็นซองนะ
มักออกเอาเป็นกองมันจะออก
วะ เออ เอาอันนี้มันคือโบโคดโบทัวมอน
มันลมพัดกันบ่ทัน
ซนพี่ดิ
อันนั้นลมพัดกันบ่ทัน
เออ
เอาสายตะวันพัดเอา
เออเออ อู้สุดนี้ลงลายทำผู้ส้มเต็มตึงพี่เลย โพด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  พี่ลึกลายพี่ลึกลายช่วงนี้นะนางมอนลงพักพี่ลึกลาย อู้เบิ่งเงิน พักแนวเพิ่นนี่ก็ดี พี่ลึก พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึก อันนี้เอามีเห็นแนวได้ท่านผู้ชม ตัวนี้ผักกาดสอย ตัวนี้ยุดหดล่ะ แล้วก็มาโซนนี้ ผักบงนานหนึ่ง กับ ผักโขมอีกนานหนึ่งนะผู้ชมโซนนี้นะ เออ ตัวนี้ผักตัวนี้ เก็บแล้วเรียบร้อย ตัวนี้เอามีเอาเหนียวเด้ตัดตัดอะไรเรียบร้อยเนาะ เออ แล้วก็มาผักบง โซนนี้กับ ผักกาดท่านผู้ชม เบิ่ง อู้ทุ ความมันงาม งามใดงามดีท่านผู้ชมมึงไหม ความงามนะ งามลายงามลาย ตัวนี้ก็เป็นผักกาด ลงมาติดตามสวนนางมอนท่านผู้ชม ลงขอนข้างลายได้ท่านผู้ชมพูน แต่ต้นคลิปมาเห็นบ่เต็มอาญะเลยแล้วก็มาสุดอยู่ที่นี่ กระเบื้องพักตัวนี้ดังคำมันงามงามได้งามดีบ่ไหมท่านผู้ชม ขี้เลึกลายงามโพดงามโพ งามแท้งามว่า งามบลีท่านผู้ชม อืม งามแท้เนาะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ สวยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวนางมอนในการเหตุการณ์เกษตรและก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย